สวัสดีครับผมพบกับผม D3X นะครับในเกม ARK Survival Evolved นะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมเห็น monster นะครับ เป็น Alpha Carno นะครับ ก็เล่นมาตั้งนานเพิ่งเคยเห็นนะครับผม ใหญ่ก็จะเป็น T-Rex กับ Raptor นะครับ วันนี้มันเกิดที่เกาะที่บ้านเราเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบฆ่ามันนะครับ ก่อนที่มันจะไปบุกบ้านเรา โอเค ใหญ่ทับหน้าไปเลยครับเนี่ยเฮ้ยงับมันงับมันหลุมแม่งเลย เฮ้ยกระจอกปะวะ
ไอ้มันยังกัดกูไม่โดนเลย อุ้ยโดนแล้วอุ้ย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 เลือดลดเลือดลดอ่าเรียบร้
เฮ้ย
อยไปเอาเนื้อน่องยี่สิบห้าอันไปเก็บ
ยี่สิบห้าเลยเหรอโอ้โหเฟสเฟ่มากครับ
ห้าพัน
ฮะตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ฮะตายง่ายจุง
ขี้ขี้โอ้โหเจอหน่วยรบคอมมานโดหนักของเราสองตัว
<laughs>
<laughs> ทีเล็กเลเวลจะเจ็ดสิบหนึ่งตัวกับห้าสิบกว่าตัวหนึ่งไล่กัดไม่ถ้าสอง
มี damage แต่ละตัว
สอง
damage แต่ละตัวหกร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ตัวนี้ห้าร้อยอัพไปเยอะ
เออ ตัวนี้หกร้อยหกร้อยสามเปอร์เซ็นต์ดูดิ
โอ้มันให้เนื้อน่องล้วนเลยอ่ะสุดยอด
พี่ใหญ่พี่ใหญ่เท่าได้เท่าไหร่ น้องเท่าไหร่
ยี่สิบห้าอัน
ของของผมได้สิบสาม เผารัวๆครับ
มันให้
วันนี้ให้ถ้าจะจับทีลงทีเล็กปุ๊บรีบรีบไปฆ่ารีบไปฆ่าแล้วจับโยน
เฮ้ยมัน อ๋อ นี่ไอเล็กมันได้มันให้กระดูกมันให้หัวหัวเล็กไปด้วยอ่ะใช่ป่ะ
ให้เหมือนกัน
มีเขา
เออ
เขามีครับเขามีเขา
พี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่เปิดเปิดไฟดิ
เขาหรือเกล็ด
เปิดแก๊สดิ
ก็เนี่ยเดี๋ยวเอาเอามาจากตัวก่อนเยอะว่ะ
เปิดแก๊สดิจะเผา ไม่ใช่ไปไปเปิดแก๊สก่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเอาไปใส่ตู้แล้วมันมันเสียไวไง จุดไฟแล้วโยนเลย เดี๋ยวเปิดก่อนแล้วกัน แก๊ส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 
ชาไปต่อ
อ้าว มาไวอย่างนี้
อ้าว ระดับสเต็ปโอ้โหใส่จนไม่ทันใส่จนแบบมันล้นเลยว่ะแล้วรอมันช่องมันไอ้นี่ก่อนเฮ้ยจะไม่จะหมดแล้วเหลืออีกหนึ่งนาทีปิ้ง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 
มา ลุย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดไปด้วย
เดี๋ยวมันสิหนีไปเด้อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไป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 
โอเค
ตอนนี้เรายกพักพวกมาแล้วครับ
ก็หลังจากบนมานานนะครับ เราก็
ไหน
ไปทำการทำการลุมถึงมันนะครับหมาหมูนะครับ
ลุมแม่ง มาดิ มาดิ โอ๊ย
หมาหมู เข้าไม่ได้ว่ะแม่งติด
ซ้อมครับซ้อม ซ้อม
ผมต่อยไม่โดนอ่ะ
ตายวะ
พี่ล่อมาให้มันมา
ตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วนู้นมันกระโดดข้ามไปนู่น
เกือบ
ยังยัง
เลย
ละเกือบละ โอ้ มันวิ่งเร็วมากตัวเนี้ย
โอ้มา หนีไปไหนอ่ะโอ้โหพี่ต่อยมันพี่
ตายแล้วครับ
เย้ได้หัวเล็กครับ กัดเนื้อ
ขอเนื้อน่องขอเนื้อน่องขอเนื้อ
โอ้
สิบหก
น่องขอเนื้อ
อัพ
เนื้อครับ
น่องขอเนื้อน่องขอเนื้อน่อง
เลยอ่ะ อ่าวันนี้นะครับ มันก็มี T-Rex นะครับมาเกิดที่เกาะเราอีกแล้วนะฮะ เป็น Alpha T-Rex นะครับดูมีไฟนะครับโอ้สวยงามมาก ก็ ตอนนี้เวลาในเกมนะครับเที่ยงคืนหกนาทีนะครับ เราต้องเข้าไปบูแล้ว พี่ใหญ่เดี๋ยว
อ่าเราไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งนะค่อยๆเดินไป
เดี๋ยวเรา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 ล่อไอ้พวกนี้ออกมาเนี่ยไม่เอาลูกๆมาอีกเหรอพี่ใหญ่เสียวแพ้เสียวตายว่ะ น่าจะเอาทีเร็กซ์มาอีกสักสองตัว
เฮ้ย ไม่ไม่ดีกลัวมันงับแล้วตายก่อนไงมัน control ไม่ได้เหมือนเราอ่ะ
พอถึงเวลาเราวิ่งหนีมันก็วิ่งหนีไม่ทันเปล่าวะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องวิ่งหนีเราค่อยๆผลักมันเอา ถอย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 ออกมาค่อยๆอาจจะต้องห่างๆกันนิดนึง เดินห่างๆกันหน่อย
เราอะไรปะ
ไม่ค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินเดี๋ยวมันก็วิ่งมากัดเราเองแหละ เล็กเดินริมน้ำหน่อยอย่าอย่าเดินกลางจะได้ห่างๆกันนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวมันมันเผื่อมัน splash damage เราจะได้แบบว่าเหมือนกับค่อยๆแชร์ damage กันคนละคนน่ะ
นั่นดูมันเฉยมากนะครับโอ้ สีขาวปะเนี่ยสวยด้วย
ใช่ใช่ ไม่รู้มันจะจับได้หรือยังก็ไม่รู้นะ
จับไม่ได้ครับ ที่จับได้ก็จะมีแต่
นั่นดิ
แอดมินโหมดเสกมาเท่านั้นนะครับ เสกเข้ามาจับอะไรประมาณนี้เนี่ย ก็เราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตแพทจะให้จับได้หรือเปล่านะครับ
คงจะยากเพราะว่ามันวิ่งเร็วมากเลยอะ
ใช่มันโหดมากถ้าเกิดใครได้เป็นเจ้าของก็สุดยอดครับ มันไม่เห็นนะครับ ไงเราตุ๋ยตุ๋ยมันเลยไหม
เดินห้าพันละ
เฮ้ยมันหันไม่ได้เราตุ๋ยมันเลยดีกว่ามั้ง
หันได้เดี๋ยวดูดิ
เอาวะเอาวะเอาวะ
เออค่อยๆเดินอ้อมไป คนละทาง
ถ้าดูมันเดินบนน้ำไหมมันยืนบนน้ำเลยนะ
จริงๆถ้ามันเราไม่ตีมันก็ไม่ตีเรานะเห็นปะ โหมันตัวใหญ่กว่าเราเยอะเลยนะน่ะ
ใช่เฮ้ยเฮ้ยบอกไม่ตีอ่ะมันดำน้ำมาแล้วครับ
เอามาแล้วครับ
ไหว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  หรือเปล่าวะ
ถอยถอยเล็กถ้าเกิดเลือดลดก็ถอยเออว่ะลดเยอะเลยว่ะ
ปล่อยไปปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันปล่อยวิ่งมาถ้าเลื่อนรถก็ถอยนะ
เนี่ยเลือดลดอยู่
โอเค วิ่งไหวสบายมันหัวมันเลือดมันออกละของเรายังลดไม่ถึง
โอ้ยเราเกือบครึ่งแล้ว
หนึ่งใน ไม่ถึงหนึ่งในสี่
ตายแล้วครับโอ้โหได้กระโดกเทพแล้วครับ
เฮ้ยเขาไทรเซราทอปนะครับ ครับเอาทีมมิดนะครับ
งำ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 
เยี่ย ยี่สิบหกครับ
โอ้โห แจ่มไปเลยครับ
ว้าวเดี๋ยวเราดูของข้างในนะครับที่ได้มานะครับ วันนี้ก็มีหมวกไทรเซราทอปหนึ่งอันนะครับแล้วก็
โอ้ โห เฮ้ย เรารีบเอาเนื้อน่องไปปิ้งกันดีกว่าครับ
ใช่เนื้อน่องผมได้มายี่สิบหกชิ้นนะครับพี่ได้เท่าไหร่
ใช่ยี่สิบสอง
โอ้โห
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
สุดยอดจริง
เหมือนจะโดนอะไรกัดก็ไม่รู้
ไหวนะครับ
พอ พอสู้ได้แต่ว่าอย่างน้อยต้องสองคนขึ้นไปแล้วก็ทีเล็กต้องเลือดอย่างต่ำห้าพัน
โอ้โหแล้วทีเล็ก level up เลยครับทีเดียว
ใช่
แบบพรวดอ่ะ
พูดง่ายว่าถ้าเลเวลเราอยากจะอัพเร็วๆเราต้องไล่ฆ่าไอ้พวกนี้แหละครับ
ใช่ ว่าขึ้นมาหนึ่งเลเวลนะครับเดี๋ยวเราก็ลง damage เหมือนเดิม หรือ stamina ดีวะ
อะไรอะลง เอช พี ไหมล่ะ เอช พี สักหกพันอะ
หกพันเลยเหรอ่ะ
เอาเผื่อถ้ามันเราไม่อยู่แล้วมันโดนกัดจะได้ไม่ตายง่าย
โอ้มันเดี่ยวกับไอ้นี่ได้เลยเนี่ยมามาเดี่ยวน่าจะพอไหวอ่ะ
ๆแต่เราต้องขี่
ใช่
แต่อย่างต่ำคิดว่าน่าเลือดสักมันเลเวลหนึ่งไงลองคิดว่าถ้ามันเลเวลสิบขึ้นมานะ ก็หนักเหมือนกันนะ
อืม
คนเดียวอาจจะอาจจะแบบสูสีเลยแหละอาจจะแบบเฉียดเฉียดตายอะไรอย่างนี้
โอเค ก็นะครับก็เท่าที่สังเกตนะครับ เมื่อสักครู่นะครับว่าเป็น Alpha T-Rex นะครับ เลเวลหนึ่งนะครับ ก็ต้องใช้ T-Rex ถึงสองตัวนะครับถึงจะพอจะพอฟัดพอเหวี่ยงนะครับเอาอยู่นะฮะก็คิดว่า <laughs> ต้องเอาไปเผื่อเยอะๆครับเพื่อความชัวร์นะฮะ โอเค
ดูครับการปิ้งเนื้อน่องเราครับเป็นแผงครับ
ปึ๊บ
ออกออกอ่า เอาอีกใส่อีกอันหนึ่งเล็ก
โถยแม่งต้องแช่ตู้เย็นก่อนละ
ไม่เป็นไรมันทันอยู่มันประมาณยี่สิบวิเอง
ไม่มันเหลือเยอะเลยนะ
แค่ ไม่เป็นไรเอามามาใส่อีกใส่อีกมันได้เป็นกลุ่มๆอยู่เนี่ยทีละชุดทีละชุด ชุดละสิบสองสิบสองไปเรื่อยๆเอาเนื้อธรรมดาออกใส่อีกใส่อีกอันหนึ่ง
ปึ๊บ โอเค ดูนะครับ
หนึ่งนาทีทันทัน
เผาเนื้อกันเมามันมากนะฮะ <laughs> คือแบบ
<laughs> ยอดครับสุดยอด
โคตรน่องนะครับตอนนี้
ที่จริงเราควรจะสร้างตู้หมักเพิ่มเลยเนาะจริงๆแล้วอ่ะ จะแจ่มเลยอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวผมสรุปให้นะว่าได้เนื้อน่องมาทั้งหมดกี่ชิ้น <laughs> น่าจะสี่สิบขึ้น
เกินครับ
โอเค สี่สิบแปด สี่เก้าห้าสิบห้าห้าสองห้าสิบสามชิ้นนะครับทั้งหมด
ห้าสิบสามชิ้นนะครับสำหรับ Alpha T-Rex หนึ่งตัวนะครับ
เลเวลหนึ่งด้วยเนื้อน่องล้วน
ใช่ เดี๋ยวเรามาลองใส่หมวกไทรเซราทอปดูนะครับ ดูว่าเท่ขนาดไหน
<laughs> นั่นสิ เนี่ยเล็กมองที่มองที่ตัว ดูเนี่ยครับมองที่ตัวได้ครับนี่
โอ้โห เฮ้ย ลูกตาผมโพรงจมูกเว้ย
<laughs> ตลกมากเลย
โคตรขำอะ แม่ โอเคนะครับ ตอนนี้ อ่ะ ต่างคนต่างใส่หมวกนะครับ
ไม่ใส่ละ เอามาเก็บ <laughs> ของแรครับของแร เสียดาย
โอเค
เดี๋ยว
น
เอาเนื้อี่ น่องไปแช่ตู้เย็นก่อนแล้วกัน
จะบอกว่าสีแม่งตลกมากครับ โอเคนะครับ ก็เห็นไปแล้วนะครับสำหรับ เจ้าอัลฟานะครับ ทั้งสามตัวนะครับ ก็จริงๆก็ ไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรมากมาย ถ้ามีพวกนะครับ ถ้าคนเดียวไม่น่าจะไหวนะครับ งั้นก็ต้องเอาสัตว์เลี้ยงไปด้วยกันเยอะๆเลยนะครับ ถึงจะพอพัดพอเหวี่ยงนะครับ
ใช่เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าทีเล็กของเราแต่ละตัวเนี่ย damage เรา up ห้ากับหกร้อยขึ้นนะครับ
ใช่นะครับ เพราะว่าทีเร็กทั้งสองตัวที่เอาไปเนี่ย ตัวหนึ่งก็ damage หกร้อยนะครับ อีกตัวหนึ่งห้าร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่ง ถือว่า
ใช่
รุนแรงมากๆนะครับ แล้วก็เลือด
แรงมาก
เลือดแต่ละตัวนี่คือ ห้าพัน ขึ้นนะครับ
ๆใช่เพราะว่าคือกัดสามเขาทีเดียวตายอะครับ
ใช
เพราะว่าถ้าเราสร้าง
่
damage ที่ไม่เยอะมากเนี่ยคือโอกาสตายสูงเพราะมันก็กัดแรงเหมือนกัน
ถูกต้องครับ เพราะมันตัวใหญ่มากด้วยนะครับ splash damage ด้วย ก็ trick ที่จะแนะนำก็คือตอนแรกๆอาจจะเข้าไปลุมก่อนนะครับ เพื่อช่วยกันสร้าง damage นะครับ ทั้งสองตัว ทีนี้
ใช่
ถ้าตัวใดตัวหนึ่งเลือดลดนะครับ ให้ถอยออกมาก่อนนะครับ ให้อีกตัวหนึ่งรับ damage แทนนะครับ แล้วค่อยวิ่งเข้าไปกัดใหม่นะครับ ใช้วิธีนี้ครับ สลับไปสลับมานะครับ ก็จะช่วยแชร์ damage ได้นะครับ โดยที่ monster ของเราจะไม่ตายด้วยนะครับผม อ่ะ ทีนี้ที่ได้กลับทำมาก็คือเนื้อน่องนะครับ กับ อ่า rare item นะครับ ก็คือเป็น Animal Skin นะครับ จะเป็นหมวกนะครับ ก็ถ้าจะเป็น เป็น carno หรือว่า raptor นะครับ ก็จะได้เป็นหัวกะโหลกนะครับ อ่า เป็นหมวกกะโหลกนะครับ T-Rex นะครับ ส่วนถ้าเป็น Alpha T-Rex ก็จะได้เป็นหมวกไทรเซราทอปนะครับ ซึ่งได้จากตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ
รอเลย
อ่า คลิปนี้นะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม อ่า อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe ด้วยนะครับ ก็วันนี้ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม อ่า วันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ